ครับสวัสดีครับ คลิปนี้ผมอยู่ที่วัดปริวาสนะครับ ถนนพระรามสามซอยสามสิบนะครับ พามาชมความสวยของโบสถ์นะครับโบสถ์พันล้านนะครับผม มีประติมากรรมรูปปั้นหลากหลายนะครับ ดูครับ เป็นรูปปั้นสิบสองนักษัตริย์นะครับ ดูครับดูครับ มีคนมาค่อนข้างเยอะนะครับ รูปปั้นปลานะครับ ไม่รู้เขาเรียกอะไร ต่างจะเป็นสเตนเลสนะครับ ตามข้อมูลที่ผมได้ search ใน Google นะครับ ตอนนี้พระคุณเจ้าก็กำลังสวดมนต์ทำวัตรอยู่นะครับ ปิดโบสถ์ เป็นเปิดไฟอยู่ครับ ด้านในสวยมากนะครับ นี่ครับ มี ซุปเปอร์แมนด้วย ครับดู โอ้ ดูข้างบนครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในโบสถ์นะครับ เราดูรอบๆก่อน นี่น่าจะมาจากเมืองนอกครับดูหน้าตาแล้ว เป็นด้านในนะครับ นมัสการครับ
สวัสดีครับ
คือด้านในนะครับ
แจ้งนี้เห็นว่าขึ้นมาเยอะเลย
แต่มีทีนี้เพิ่งลงไป ก็เลยเดินดูว่างานเขาทำคนเยอะหรือเปล่า
นี่หลวงพ่อพระพุทธสุโขทัยนะครับ
ว่าท่านจะไปพัฒนาผ้า
ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นไว้สำหรับ พระคุณเจ้านะครับพระภิกษุทำพิธีสวดมนต์นะครับ เป็นพระประธาน นี่ครับ โอ้สวยสวย มีพญานกแก้วนะครับนี่ เอาสิเอาสิ นี่พญาเฮียนะครับ สวยสดงดงาม นี่ครับ อีกด้านหนึ่งเป็นน่าจะเป็นวิหารนะครับกำลัง ปรับปรุงอยู่นะครับ เป็นรอบๆนะครับเป็นรอบๆติดกับ ตึกนี่ครับ ตึกอะไรเนี่ยนี่ครับ แกรนยูหรือเปล่า โอเคครับสวัสดีครับผม